ค่ะในวันที่ 1 ธันวานะคะจะมีงานพิเศษนะคะซึ่งเราได้รวมใจกันทำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะก็ชื่อว่าเป็นงานรวมพลคนไทยในรัชกาลที่ 9 นะคะซึ่งในงานเนี่ยก็จะมีศิลปินมากมายนะคะโดยเฉพาะศิลปินเดอะสตาร์นะคะและนอกจากนั้นเนี่ยทางพี่แอดคาราบาวเนี่ยก็ได้ให้เกียรติมาร่วมงานกับพวกเราด้วยนะคะซึ่งในวันนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นวันพิเศษเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยจะได้ร่วมกันร้องเพลงชาตินะคะแล้วก็เพลงสรรเสริญพระบารมีที่จะก้องกังวานไกลด้วยใจที่พวกเราเนี่ยมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีและด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะคะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะคะอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมกันในงานนี้ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะพบกันวันที่1ธันวาคมค่ะ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ขอเชิญร่วมงานรวมพลคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่แสดงออกถึงความจงรักภักดี พบกับกิจกรรมและบูธทำดีที่พ่อทำจากศิลปินดาราหลากหลาย ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีให้กึกก้องในหัวใจ นัดรวมพลวันเสาร์ที่ 1 ธันวาคมนี้ เวลา 16 นาฬิกา ณ สวนอัมพร